ถึงเห็นจริงสิ่งอื่นบนพื้นโลก ไม่เป็นโชคเหมือนเช่นเห็นสังขาร ด้วยจักษุปัญญาปริชาญาณจนเกิดการปล่อยวางเลิกอ้างอิง ไม่ยึดยื้อถือมั่นตามตัณหา ถอนอัตตาตัวตนชนชายหญิง ทวยเทพพรหมยมยักษ์มุ่งพักพิง รู้ความจริงแก้งชัดอนัตตา มวลสังขารอาศัยปัจจัยสร้าง ทั้งสองอย่างอนิจจังอย่ากางขา เปลี่ยนแปลงไปทุกสถานการเวลา ความชราห้ำหันทุกวันคืน คนแก่เฒ่าเข้าของต้องครำคร่า จะตั้งหน้าป้องกันมาเหลือฝืน เพราะสังขารท่านกล่าวไม่ยาวยืน แรกชุ่มชื้นเหี่ยวโหยร่งโรยรา การเกิดแก่เก็บตายกระหายหิว ต่างเรียงคิวเข้ารุกล้นทุกขา มีหนาวร้อนโศกสันรำพันนา ปรารถนาไม่สมอารมณ์ปอง สิ่งที่ไม่ต้องการกระพานพบ เข้ามารบกวนกมลให้หม่นมอง ช่างแสนเข็นเบญจขันธ์ตำคันลอง มันเข้าครองแต่ทุกข์สุขไม่มี ใครจะห้ามขันธ์ห้าอย่าแก่เท่า ไม่ชอบเข้าป่าช้าอย่าเป็นผี จงหนุ่มสาวขาวขำลำอ้วนผี อย่ายุยี่ยุดหย่อนไม่งอนงาม อย่าเก็บปวดป่วยไข้ไร้ความทุกข์ อยู่เป็นสุขจะตายให้เพื่อนหาม จันทานแพทย์แพทย์สูตรกษัตริย์พราหมณ์ จะห้ามปรามมันได้อย่าหมายเลย เพราะสังขารทั้งสองต้องตามหลัก ในไตรลักษณ์คำพระองค์ทรงเฉลย มันหมุนเวียนเปลี่ยนไวไปตามเคย ให้หยุดเฉยคงที่ไม่มีวัน ทั้งเล็กใหญ่ดีสามพบความทุกข์ อยากใครสุขเป็นนิดอย่าคิดฝัน ไม่มีกฎหมดช่องทางป้องกัน สังขารมันอนัตตาหาใช่ตน ผู้พินิจสังขารด้านไตรลักษณ์ แก้งประจักษ์ลึกซึ้งจึงรู้ผล ละอุปาทานขันธ์สามัญชน เป็นบุคคลประเสริฐล่วงเกิดตาย ตัดกิเลสเด็ดขาดสิ้นชาติภพ ข้ามอนบโอคะกระแสสาย ถึงนิพพานสรานจิตปิดอบาย เกิดแก่ตายไม่ตามคุกคามเอ่ย